ขอวอนให้ลมหนาวช่วยพัดไปบอกเธอทีว่าคนที่อยู่ทางนั้นจะหนาวเหมือนกันไหมตอนนี้เฝ้ารอมาเนิ่นนานเริ่มมีจะเจอกันสักที หัวใจฉันอ่อนแอก็แค่ได้กอดเธอคนดี ก็ภาวนาก็ให้ได้เจอเธอตรงที่เดิม ที่ที่คุณเคยอ้อมแขนของฉันโอบกอดเธอลมหนาวที่พัดกระทบกายทำไมถึงหนาวในหัวใจและหนาวครั้งนี้คงแสนนานจะหนาวเท่าไรฉันก็ไม่หวั่นขอแค่มีเธอ ลมที่พัดมาพัดจากแดนใด หัวใจคำนึง นึกถึงเรื่องเรา ภาพของวันเก่าๆยังคอยย้ำเตือน เสมือนมีเธอคอยบอกว่ารักเราอยู่ตลอด ฉันก็ได้แต่นับวันเวลา ถึงแม้จะผ่านพ้น ยังมันในสัญญา ฝากลมหนาวไปบอกเธอว่า